ส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน
สวัสดีค่ะผู้กองเดช ดิฉันสารวัตรดาการดาฝ่ายสืบสวน
แล้วแกนึกยังไงไปโกหกว่าแกเป็นตำรวจ แล้วไปคุยกับตำรวจ แกคิดว่าตำรวจจริงจะมองตำรวจปลอมไม่ออกหรือไง
ผมจะให้เงินคุณ500,000 บาท ผมอยากให้คุณเป็นแม่ของน้องมิก
ไอ้คุณ ผมมีเรื่องอยากจะพูดมากมายเลยแต่ผมพูดไม่ได้
เราเนี่ยเป็นแค่คุณแม่แก้ขัด อย่าให้ความหวั่นไหวเนี่ยมาปิดหูปิดตานะ
สุขแบบไม่มีวันหยุด